เทศบาลเมืองแม่เหียร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ราชภัฏเชียงใหม่จัดกิจกรรมเชิดชูครูในงานกิจกรรมวันครูโลก สวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกลูกสิงโตเพิ่ม 2 ตัว สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้วันนี้พบกันในวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2557 ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะเทศบาลตำบลแม่เหียนะคะได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีล้านนาตักบาตรเทโวโรหณะค่ะ เทศบาลเมืองแม่เหียร่วมกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์คณะสงฆ์ตำบลแม่เหียสภาวัฒนธรรมตำบลแม่เหียชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรเครือข่ายชุมชนจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเมืองแม่เหียและจังหวัดเชียงใหม่ นายยงยุทธคุณรารองนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียเปิดเผยว่าประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะของเทศบาลเมืองแม่เหียดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 โดยใช้สถานที่บริเวณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วโดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 99 รูปมาร่วมประกอบพิธี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 9 ตุลาคม 2557 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ค่ะข่าวต่อไปนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะก็ได้จัดกิจกรรมวันครูโลกประจำปี 2557 ขึ้นค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติจัดกิจกรรมวันครูโลกเพื่อเชิดชูเกียรติวิชาชีพครูระดับอาเซียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรพิน สิริบุญมารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กล่าวว่ากิจกรรมวันครูโลกจัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ทางด้านวิชาชีพครูในประเทศไทยและในประเทศกลุ่มอาเซียน พร้อมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพของครุสภาซึ่งได้จัดพิธี มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีในโอกาสนี้ด้วย ภายในงานมีการประชุมวิชาการ การนำเสนองานวิจัยของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ และการจัดนิทรรศการต่างๆ โดยมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดการประชุมจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา มายังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยกิจกรรมวันครูโลกจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2557 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ณ ห้องประชุมเอื้องสามปอยหลวง อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ค่ะข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีสมาชิกลูกสิงโตเพิ่มขึ้นอีก 2 ตัวค่ะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ กล่าวว่า ลูกสิงโตทั้งคู่เกิดจากมาช่าแม่สิงโตวัย 15 ปี และพ่อลูกหินวัย 15 ปี ทั้งสองตัวนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดี โดยสิงโตน้อยค่อนข้างแข็งแรงและขี้เล่น สิงโตมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Panthera leo ลักษณะทั่วไปไม่มีลายบนตัวแบบเสือ ตัวผู้ที่โตเต็มที่จะมีขนยาวขึ้นรอบคอ ดูสง่า น่าเกรงขาม ตัวเมียไม่มีขนรอบคอ ตรงปลายหางมีขนขึ้นเป็นผู้ พบในทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียในประเทศอินเดียทางแถบตะวันตก สิงโตกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เช่น กระต่ายป่า ไก่ป่า ลิง จระเข้ กวาง และม้าลาย หรือแม้แต่ซากสิงโตด้วยกันเอง ชอบอยู่เป็นฝูงตามทุ่งโล่ง ทั้งนี้สิงโตมีฤดูผสมพันธุ์ที่ไม่แน่นอน สามารถมีได้ทุกเวลาตลอดปี ตัวเมียเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุประมาณ 3 ปี ส่วนตัวผู้มีอายุประมาณ 4-6 ปี ตั้งท้องนานราว 100 วัน ออกลูกครั้งละ 3-5 ตัว และมีอายุยืนประมาณ 30-40 ปี เดิมสวนสัตว์เชียงใหม่มีสมาชิกสิงโตอยู่ในส่วนจัดแสดงรวม 3 ตัว เพิ่มสมาชิกใหม่ 2 ตัวรวมเป็น 5 ตัว เบื้องต้นได้กักแม่และลูกสิงโตไว้ในคอกก่อนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในเร็วๆนี้ เมื่อลูกสิงโตสุขภาพแข็งแรงเต็มที่ เพื่อจัดกิจกรรมประกวดตั้งชื่อลูกสิงโตน้อยในโอกาสต่อไป ค่ะและในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ ทางสถานีก็จะได้นำเสนอ ความรู้ความเป็นมาของกวางแมลงปีกแข็งที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ เชิญรับชมจากสกู๊ปค่ะ
กวางเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่ง ตัวผู้มีขนาดที่ใหญ่และดูบึกบึน มีปีกที่พัฒนาเป็นเปลือกแข็งหนึ่งคู่ หุ้มลำตัวด้านบนที่นูนอยู่เหมือนสวมชุดเกราะ มีสีดำคล้ำหรือน้ำตาลเข้มที่เงางาม ขณะที่บางชนิดอาจมีสีอ่อนกว่า หรือแม้กระทั่งสีทองก็มี มีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือมีอวัยวะบริเวณส่วนหัวที่งอกยาวออกมา คล้ายเขาจำนวนอย่างน้อยหนึ่งคู่ อยู่ด้านบนและด้านล่างของส่วนหัว ซึ่งจะมีจำนวนและลักษณะสั้นยาวแตกต่างกันออกไปตามสกุลและชนิด ซึ่งพบมากที่สุดได้ถึง 5 เขา ขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าและไม่มีเขา หรือมีแต่สั้นกว่ามาก มีผิวลำตัวที่ขรุขระ หยาบและมีขีดร่องหรือเรียกว่าจุดแทง ที่ส่วนปีกแข็งมาก ตามลำตัวในบางชนิดมีขนอ่อน คล้ายกำมะหยี่สีเหลือง หรือสีน้ำตาล ปกคลุมอยู่บริเวณที่ใต้ท้อง ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ขาคู่หน้ามีช่องที่อยู่ในแนวขวาง สามารถบิดขยับได้ มีหนวดเป็นรูปใบไม้ กวางจะใช้เขาในการต่อสู้ป้องกันตัวและต่อสู้เพื่อแย่งตัวเมียในการผสมพันธุ์ โดยจะใช้เขาขวิดและหนีบหรือแม้กระทั่งยกคู่ต่อสู้ให้ลอยพ้นพื้น ซึ่งการต่อสู้ของด้วงกว่างนั้นไม่ดุเดือดจนถึงขั้นบาดเจ็บหรือล้มตายกันไปข้างใดข้างหนึ่งเหมือนสัตว์ชนิดอื่น เช่น ปลากัดหรือไก่ชน แต่อาจจะทำให้เขาหักกันได้ ซึ่งพี่น้องทางภาคเหนือหรือคนเมืองมักจะนำมาเป็นกีฬาจนกว่างที่สืบทอดกันมายาวนาน จนเป็นภาษาเหนือหมายถึงชน กว่างจน กว่าจะเป็นจอมยุทธเจ้าสังเวียนต้องผ่านการฝึกปรือ กว่างที่คนเมืองรู้จักมักคุ้นกันดีได้แก่กว่างกิ ตัวเล็กๆ ขนาดจิ๋ว มีเขานิดหน่อย กว่างแซมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย นิยมเลี้ยงไว้เป็นคู่ปล้ำซ้อมของกวางโซ้ง ที่ถือว่าเป็นกว่างจน นักสู้ตัวฉกาจ นิยมนำมาเลี้ยงกันเพื่อออกสู่สังเวียนการต่อสู้ นักเลงกว่างมักนิยมแสวงหาปู๊หางคือกว่างโซ้งที่มีสีแดงเข้ม ปู๊ฮักคือกว่างโซ้งที่มีสีน้ำตาลไหม้เกือบดำ และปู๊แดงเหลืองที่มีสีแดงปนเหลือง เพราะถือว่าเป็นกว่างจนที่สวยงามมีความอึดและแข็งแรงมาก
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารรอบเมืองเชียงใหม่ที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามและรับชมข่าวสารรอบเมืองเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันค่ะและหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ